สวัสดีค่ะ jinny ค่ะ
สวัสดีครับ pichy ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูดวง KAKA พยากรณ์กันค่ะ ของราศีเมษปี สองพันสิบสอง ค่ะ นี่มาแล้วอ่ะ pichy
อ่าเรามาดูกันเลยดีกว่าเรื่องความรักครับผมความรักนะครับชาวราศีเมษปีที่ผ่านมามักเจอกับเรื่องความรักที่ต่างวัยครับผมแต่ในปีนี้นะครับใครที่อยากเจอความรักวัยใกล้ๆกันบางบางทีก็อาจจะได้เจอมีสิทธิ์ได้เจอแถมกุ๊กกิ๊กเวอร์ด้วยอ่า
อ่านี่
แบบนี้ผมฟันธงครับผมอ่าแล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วให้ระวังนะครับความดื้อของชาวราศีเมษเนี่ยซึ่งอาจทำให้เกิดเรื่องทะเลาะกันได้อย่างไร้สาระแบบไม่รู้ตัวด้วยอ่า
อืมนะต่อไปคือเกี่ยวกับการเรียนของราศีเมษนะคะ ก็ชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากๆค่ะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยจะได้ใช้ความฉลาดของตัวเองเต็มที่เลย แต่ความฉลาดอย่างเดียวก็คงไม่พอนะคะ ต้องใช้ความขยันและความตั้งใจด้วยอ่าแล้วปีนี้นะคะจะเป็นปีที่ชิวๆของคนราศีเมษแน่นอนค่ะ
อย่างนี้ฟัน
ฟันธงค่ะ
ฟันธงครับมา
อ่าการเงินค่ะการเงิน
อ่ามาถึงเรื่องการเงินนะครับอ่าฟันธงบ้างไหม
อ่ะฟันธงมามามา
ครับผมเรื่องการเงินนะครับปีนี้นะครับก็จะมีเกณฑ์ได้รับโชคการเงินจากการลงทุนที่ผ่านมาครับผมแม้ชาวราศีเมษไม่ยอมเสียเปรียบใครที่เอ่อเสียเปรียบใครเรื่องการเงินอยู่แล้วนะครับแต่ให้ระวังเรื่องการให้ยืมเงินครับผมเพราะว่ายากที่ได้คืนแน่นอนครับผม
ฟันธงค่ะ
ฟันธงครับผมอ่า
ค่ะสุดท้ายนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ให้ระวังโรคเครียดปวดหัว เพราะคนราศีเมษเนี่ยมีเรื่องหลายเรื่องเลยที่อยากทำให้สำเร็จค่ะ แต่กว่าจะได้อย่างใจคนราศีเมษเนี่ยทำเอาไมเกรนขึ้นหลายรอบทีเดียวเลยค่ะ pichy กับ jinny ฟันธงค่ะ
ฟันธงครับ